บรูโน่ เฟอร์นันเดสจะหายเจ็บทันหรือไม่ และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ยังคงนั่งสำรองต่อ ลุ้นหนักนะครับในตอนนี้ต้องส่องไลน์อัพ manchesterunited ที่จะไปบู๊กับสเปอร์ในบ้านของไก่เดือยทอง คาดการ 11 ตัวจริง mancherunited นัดเยือนสเปอร์ เชื่อเหลือเกินว่ากัปตันแฮร์รี่ แม็กไกวร์ยังคงนั่งสำรองต่อ หลังลุคชอว์กับวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ จับคู่ทำผลงานได้ดี ขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสต้องลุ้นหนักว่าจะหายเจ็บทันหรือไม่ เรามาวิเคราะห์เจาะลึกกับข่าวนี้กัน และเชิญรับชมได้นะครับ ถ้าคุณชอบข่าวบอล คุณคือสาวกลูกหนัง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สาวกลูกหนัง ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณแฟนบอลและผู้ชมทุกท่าน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวบอลทุกวันนะครับ เอริคเทนฮากผู้จัดการทีม manchesterunited นะครับ เขาว่าน่าจะคาดว่าพาปีศาจแดงเดินหน้าเก็บ 3 คะแนนนะครับ ที่จะไปเจอกับสเปอร์ในวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายนนี้ เวลา 2:15 น.ครับ เพื่อที่จะมีความหวังให้ทางด้าน manchesterunited ติดท็อป 4 ในเวลานี้ manchesterunited นะครับรั้งอันดับ 4 ของตาราง และลงเล่นไปแล้ว 30 นัด มี 59 คะแนนเท่ากับนิวคาสเซิล แต่ว่าสาลิกาดงนะครับ มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ลงเล่นมากกว่า 1 เกม ส่วนทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อยู่ที่ 6 มี 53 คะแนนจาก 32 นัด กุนซือชาวดัตช์เนี่ยต้องลุ้นว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางคนเก่งจะกลับมาฟิตช่วยทีมได้หรือไม่ หลังบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยบาดเจ็บที่ข้อเท้าเกมที่แมนยูเจอกับไบรตันในถ้วย FA คัพรอบรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นอกจากนั้นนะครับปีศาจแดงยังคงมีนักเตะที่บาดเจ็บหลายรายก่อนหน้านี้ ทั้งลิซันโด มาร์ติเนส ราฟาเอล วาราน คู่เซนเตอร์แบ็กตัวหลัก อเล็กซานโด กานาโช ดอนนี่ ฟันเดอร์เบก และฟิลโจนขนาดตอนนี้นะครับที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีม พร้อมลงกลับมาช่วยเกมหลังติดโทษแบนที่พบกับไบรตันแล้ว นะครับ คาดการณ์ 11 ตัวจริงที่เทนฮากจะส่งลงเจอสเปอร์นะครับ น่าจะมีดังนี้นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาบิด ดีเคอาร์นะฮะนายทวารชาวสเปนจะลงได้เฝ้าเสาต่อไป ส่วนกองหลังนะครับก็จะเป็นอารอนแวนบิสก้า วิกเตอร์ลินเดเลิฟ และก็ลุคชอ และเดียโก้ดาโล อารอนแวนบิสก้านะครับจะยืนแบ็คขวาต่อไป ส่วนคู่เซนเตอร์จะให้ลุคชอกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟขยับมาเล่นร่วมกันเหมือนในเกมที่เจอกับไบรตัน หลังทั้งคู่โชว์ฟอร์มเยี่ยมเมื่อเล่นด้วยกันทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องนั่งสำรองแม้กลับมาช่วยทีมได้แล้วก็ตาม ขณะที่แบ็กซ้ายนะครับจะให้เดียโก้ดาโลโยกจากแบ็กขวาไปยืนตำแหน่งนี้ ต่อหลังจากทำผลงานได้ดีส่งผลให้เทเลอร์มาเลเซียต้องนั่งสำรองเหมือนเดิม มิดฟิลด์คู่กลางนะครับก็จะเป็นกาเซมิโร่กับคริสเตียนอีริกเซน กาเซมิโร่นะครับจะลงคุมแดนกลางร่วมกับคริสเตียนอีริกเซนเหมือนในนัดเจอไบรตัน หลังสกอตต์แม็กโทมิเนยังคงไม่สมบูรณ์เต็มร้อยขณะที่เฟร็ดพร้อมลงมาเป็นตัวสำรองแล้ว 3 ตัวรุกนะครับก็จะเป็นแอนโทนี มาเชลสวิตเซอร์และมาคัสแรดฟอร์ด แอนโทนีนะครับจะลงมาลากเลื้อยทางฝั่งขวาขณะที่มาเชลสวิตเซอร์ พร้อมลงมาปั้นเกมแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสที่ไม่น่าจะฟิตทัน ส่วนฝั่งซ้ายนะครับน่าจะเป็นหน้าที่ของมาคัสแรดฟอร์ด กองหน้านะครับก็จะเป็นอองโทนี่มาซิยาน อองโทนี่มาซิยานนะครับน่าจะได้ยืนลงล่าตะข่ายต่อแม้ผลงานไม่ค่อยดีในรอบตัดเชือก FA ครับก็ตามขณะที่วอลเวกฮอร์นะครับดาวยิงดัชล่างโยงพร้อมลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังเหมือนเดิม เป็นไงครับสำหรับข่าววันนี้ถ้าชอบกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้สาวกลูกหนังด้วยนะครับ ก็ต้องฝากสาวกลูกหนังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับนักผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ